ค่ะ วันนี้เรามาเก็บผัก ผักอะไรเอ่ย โอ้ย กระเป๋าทับมาแล้ว อ้าว รถใคร
รถใส่หมา
อันนี้ผักอีออมนะคะ บ้านเฮาเอิ้นผักขะแยง นี่สวยๆ อันนี้มันยังบ่ทันได้แก่ดีนะนี่ อยู่ ดินมันยังไม่แห้ง มันสวยไง ก็เลยป้าเกี่ยวข้าวเมื่อวานก็เลยมาเก็บเอา เอาเมือตากไว้เพื่อสิได้แกงหน่อไม้ แกงกบ แกงเขียดไง น้องดีม ถ้าน้องดีมจะเอาเดี๋ยวป้าจะตากไว้ให้เด้อ บ้านน้องดีมมีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะไปล้าง ล้างแล้วก็ผึ่งแล้วก็มัด พรุ่งนี้ก็ตากแดดไว้นี่ สวยมากเลย อันนี้ก็เลยแวะดูเขาขัวหอย เขาขัวหอยน้องสะใภ้บ้านบุญ หอยขัวนะ แต่หนูยำไม่เป็นหรอก หน่วยใหญ่แท้ นี่ ดูมันเป็นอุ่มได้กี่หน่วยแล้ว อุ้ย จกเอา จกเอา สาม นี่สี่
ต้องเป็นอุ้มอยู่นะ
ห้า หก หน่วย หก อุ้ย สะออน
สะออน นี่ นี่
เจ็ด เอาหม่องเดียวก็ได้กินแล้ว แปด
โอ้ ถือได้ ดีได้อุ้มอยู่
เก้า 10 10 ไหมหนู
10
น่า ไม่เคยทำนะ
แบบนี้ได้เหรอ
ค่อยมาค่อยทำกินแบบนี้ไม่เป็น
ทำนี้ค่ะ เป็นอุ้มอย่างนี้
มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเหมือนบ้านมันนะเนาะ <laughs> อยู่เหมือนบ้านเลยนะเนี่ย เขาหาเป็นเด้อ เขาเป็นเด็กบ้านนอก เราพัดเพิ่งมาอยู่บ้านนอก มันก็หากินไม่ค่อยเป็น ก็ไปอาศัยเหมือนให้เขาสอนเราไงแม่นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้
แถวนี้
มันจะอยู่แถวแคมหรือเปล่า
อยู่แคม
ตัวนี้ใช่มะหอยไหม
นี่น้อย
นี่ไง เออ
เอาบ่น้อย
ปล่อยก็ได้ มันน้อยมันไม่ เขาทำเป็นได้ไหม หนูทำไม่เป็นนะ ใช่ไหม
ใช่
เขาทำเป็นนะ เจ๊ะ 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 อันนี้คนเขาขัวก่อนเราแล้วเนาะ เมื่อเช้านะคะ แต่เอาคันแทนานี่นะนี่แม่
นี่ เบิ่งนู้นนี่
นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวก็เมือเนี่ยก็ได้ไปสีข้าวเขาอีก เดี๋ยวก็ค่ำอีกแล้วนี่ เข้าบ้านกี่ทุ่มนี่ 2 สีข้าวเสร็จ ใครอยู่บ้านบุญเขาหลายคนบ้านแล้วนะ ถ้าข้าวตอก 3,000 นี่ต้องสีกลางวันนะ
โอ้ กลางคืน สีกลางคืนนะ คืนนี้กะ
กี่ทุ่ม
ออก 2 ทุ่มเนี่ย
พาดหนาวสะบั้นเลยนั่นนี่
โอ้ บัดเมืออาบน้ำหนาว
ต้มน้ำอาบได้ค่อยนะ
โอ้ย ต้มแล้ว อันนี้เพื่อต้ม
ไข้ ถ้าไม่ต้มข้อยก็ไข้ หน้าข้อยก็แตกได้ หน้าดำเลยนะ อาบน้ำอุ่นนะ แต่มันก็ทำไงได้แล้ว มันอาบน้ำเย็นไม่ได้ เหมือนเสียงแซะๆ เหมือนจะได้ เหมือนใช่ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขัวลองดู
มาเด้อ มื้ออื่นถ้าข้อยว่างข้อยสิมา
เออ
มื้ออื่นค่ะ
ไม่
เดี๋ยวนานา
เออ เดี๋ยวจะเอาเสียมมา มีแต่เพื่อนเต็มเลย บ้านบุญ บ้านกอก บ้านสูง เดี๋ยวนี้เพื่อนเยอะ ได้หนูไปป่วงเลยแม่ อ่ะ สอดหน้าแล้วก็กลับบ้าน ได้ไหม
ครับ จะได้ขามัน
เนาะ ไม่ได้ไหม ไม่ใช่ ใช่ เขามาจากนาใคร เหมือนไอ้เขียดน่ะ อันนี้อีจอน อ๋อ อันนี้อีดำ ข้างหลังน่ะอีดำ
เขามาแต่นาอีโนนพุ่นมาแล้วโคตร
บอกไปเกี่ยวข้าวอะ เราเป็นผู้ติดตามเขานะคะ เป็นคนหาและเป็นผู้ติดตาม ไปกลับบ้าน ได้เยอะแล้ว ได้ไหม
ได้
โอ้ โตโต มีแต่หน่วยโตๆ เลยนะแม่นี่ เดี๋ยวจะซื้อเขาไว้ให้แม่เจเจปีหน้า เขาเซียนนั่นน่ะ
แม่นบ่
<laughs> หลอกเราหรือเปล่า <laughs> เหมือนใช่
นี่น้อยบ่เอา
เออ ใหญ่ไหม ใหญ่อยู่ ตรงนี้ลูกมันเนาะ ก้อนหิน
เดี๋ยวเอาอุ้มนี้ก่อน
เขาทำเป็นเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าชวนป้าดอนมาด้วยมาขัวหอย ตอนบ่ายก็สายๆ ก็ขนข้าวขึ้นรถ แล้วก็ไปเก็บข้าวป้าดอน แล้วก็เอาข้าวเราไปสี
หอยโง่
อันนี้หอยโง่นะแม่นี่ หอยโง่นะ ปากมันจะเป็นสีขาวนะ หอยเชอรี่ปากมันจะเป็นสีดำเด้อ มันจะอร่อยกว่าหอยเชอรี่นะ เราไม่ได้เอาตามันออกนะแม่ ถ้าหอยเชอรี่เนี่ยตามันใหญ่ ตามันเป็นพิษ ถ้าหอยนี่นะมันไม่มีพิษนะ เรากินตั้งแต่เกิดเนาะ เนาะ เนาะ เนาะ
แม่น
แต่ก่อนหอยบ้านเราเยอะๆ นะแม่ ฝนตกมานี่ หอยนานี่เยอะ ใช่ไหม หินบ่
หอย
หอย
มันจะเปียก มันมาขอเรียก
ถ้าแห้งๆ อีกหน่อยเนาะ
แห้งจะเข้า
เฮ้ย แต่นายายอุ่นก็เป็นตาได้ได้ไฮ่ข้างล่างนะ มันเป็นดินทราย แล้วมันเป็นอุกลุกด้วย เหมือนจะโดนนี่ ใช่ไหม
ไม่หิน
<laughs> ลุ้นอยู่ ลุ้นแต่มังหอยนะ ใช่ไหม ลูกเล็กอะ
โอ้
ไม่เอา ไม่มีแม่มันเหรอ
ไม่มีแม่
เหมือนจะได้
มันจะไก่คันนาได้บ่
เนาะ มันไม่อยู่ ถ้าน้ำใกล้แห้งแล้วมันก็จะไปหาอยู่ตามคันนาไง ขอบขอบคันนาน่ะ มันจะเยอะ มันก็อยู่เหมือนเรานี่แหละ ครอบครัวแม่ลูกปะ ได้เยอะอยู่
เยอะนะ
หา
เอามากินด้วย
ป๊าด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อเด้อสะเด้อ
บ่ซื้อบ่เชื่อละ ค่อยยังสิมาขัวเอามื้ออื่น
<laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นมาซื้อกับเขานะ เนี่ย ไป ขอบคุณนะ
จ้า
น่ะ ไปกลับบ้าน ตะเว็นค่ำแลงแล้วอยู่ทุ่งนาค่ะนี่ อันนี้ทุ่งนาลุงวาดนะ บ้านก้นบุญ เขาขัวรอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยออกมาขัวกัน เขาเอาข้าวออกหมดแล้วนะแม่ นี่เหลือแต่ตอฟาง เดี๋ยวเขาก็ไถ เดี๋ยวเขาก็ไถปลูกมัน อันนี้มันเป็นข้าว กข นะแม่ นี่เม็ดมันร่วงเยอะมากเลย ถ้ามีหมาอะไรเหยียบนี่มันจะร่วง ข้าวอีเตี้ยเราจะไม่ค่อยร่วงนะ แต่ข้าว กข นี่มันร่วงง่าย <coughs> ขอบคุณเด้อ ข้าวเขาเสร็จหมดแล้ว ส่วนมากเขาก็จะเอารถเกี่ยวเอา อึบ ยามแมลง ป้าจะมัดข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมัด แผลเลย เออ แค่กลับบ้านแล้วลูกมา กลับบ้านมาเร็ว มาเร็ว มันไม่ได้หรอกหนูนะมา หนูน่ะขุดหนูอยู่นู่น มาแล้วลูกมา <laughs> มาเร็ว มันขุดหนูอยู่ มาแล้วลูก มาแล้วมา เดี๋ยวมาให้ตามอกขึ้นมาดู มันขุดหนูอยู่ข้างบนนู้นน่ะ อยู่ข้างหน้าน่ะ มันจะเป็นหนูพุกไง แคะ แคะ มาแล้วลูกมา บิ๊กลงไปดูน้องไป มันหาหนูอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ อากาศหนาวแล้วนะแม่ นี่ เดี๋ยวเอายาอะไรใส่ให้บิ๊ก ใกล้หายแล้ว แคะ แคะ มาเลยลูกมา <coughs> ยังไม่อยากกลับ มาเถอะ มาแล้ว ยังห่วงอยู่ มาเลยลูกมา ไม่ได้ ไม่เป็นไร มา มันไม่ยอม ไป ไปดูไอ้แคะก่อน ลงมา ไปช่วยมันสิ มันได้ไหม <coughs> ไหนดูมันได้อะไร ปีนั้นน่ะเขาขุดท่อลอด อ๋อ มันมีท่ออยู่ตรงนี้นี่ เออ เขาเอาท่อลอดอุโมงค์มา เดี๋ยวดูสิ มันได้อะไร ไหนลูก <coughs> ไหน ดูสิ ไหน โอ้ มันเป็นอุโมงค์หนูเหรอ เราเอาไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวให้พ่อจะมาเอา ไป เมือก่อน ไป กลับบ้าน ค่อยเอาไม่เป็น ไปลูก ไปกลับบ้านปะ <coughs> เดี๋ยวให้ตามอกมาดู มันมีรูหนูนะ หนูเอาไม่เป็น ไป เดี๋ยวให้พ่อตัวมาเอามา <coughs> ไปเยอะ รูปูรูหนูเยอะเลยนี่ หนูเขามาจกกะปูหรือเปล่า เต็มเลย <coughs> นี่สองรวง นี่รวงใหญ่ใหญ่ มันเป็นข้าวงันนะนี่ นี่เอาให้เจ้านาบ่ ยังไง รวงใหญ่ใหญ่เลย ไปกลับบ้าน <coughs> เมื่อวานเกี่ยวเมื่อวานนาตาจิ๋วนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนแกก็มัดแล้วมั้ง เพราะว่าแกเกี่ยวอันข้างล่างยังไม่เสร็จอยู่ อ๋อ เขาเอาลอดตรงนี้ขึ้นมา ก็ลอดได้เลยนะ มันมีท่ออยู่ ก็มุดท่อขึ้นมา แต่บ้านกุนบุญเขาสามัคคีกันนะแม่เอ้ย เขาทำอะไรเขาไม่กลัว คนเขาเยอะ มาอย่าแค่เยอะ ไป เดี๋ยวให้ตามอกออกมาดู ขึ้นรถไป